การตื่นเช้าและมีสติ นิสัยที่โดดเด่นอย่างหนึ่งที่ทำให้พระภิกษุสงฆ์แตกต่างจากที่อื่น คือการตื่นเช้าบ่อยครั้งก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความสงบ และความตั้งใจการศึกษาแสดงให้เห็นว่าการเริ่มต้นวันใหม่ แต่เช้าสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ และความแจ่มใสของจิตใจได้แต่พระภิกษุสงฆ์ยังก้าวไปอีกขั้น ด้วยการจับคู่การตื่นเช้ากับสติสัมปชัญญะติดนัทฮันกล่าวว่า ทุกเช้าเราเกิดใหม่สิ่งที่เราทำในวันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด คำสอนนี้เชิญชวนให้เรามองการตื่นเช้า เป็นโอกาสอันมีค่าที่จะตั้งสติใหม่ และเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ที่จะมาถึง ก่อนที่เทคโนโลยีและเสียงรบกวน จะเข้ามารบกวนพระสงฆ์จะอุทิศเวลาอันเงียบสงบนี้ให้กับการทำสมาธิฝึกหายใจ และตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน พิธีกรรมนี้ไม่ใช่การเร่งรีบทำภารกิจในตอนเช้า แต่เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความสงบ และมีเป้าหมายการทำเช่นนี้ทำให้พระสงฆ์สร้างรากฐานแห่งความสงบที่ช่วยให้พวกเขาผ่านพ้นความท้าทายต่างๆ ในแต่ละวันไปได้ การมีกิจวัตรประจำวันในตอนเช้าแม้เพียง 20 นาทีก็สามารถปรับปรุงสมดุลของคุณได้อย่างมาก การนั่งเงียบๆจดจ่อกับลมหายใจ หรือเพียงแค่แสดงความขอบคุณจะช่วยสร้างสติ และลดความเครียดได้นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณเผชิญกับวันใหม่ ด้วยความชัดเจน และมีสมาธิแทนที่จะตอบสนอง และรู้สึกหนักใจ ลองตื่นเช้ากว่าปกติ 20 นาที เพื่อใช้เวลาอยู่กับความเงียบ หรือทำสมาธิก่อน จะลงมือทำหน้าที่ประจำวันการหยุดนิ่งอย่างมีสติจะสร้างบรรยากาศเชิงบวกช่วยให้คุณสงบ และมีสติตลอดทั้งวันอันแสนยุ่งวุ่นวาย